ที่นี่วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีเมือง Lancaster รัฐ California ประเทศสหรัฐอเมริกา กำหนดการจัดงานวันนี้อบอุ่นใจมากนะในเทศกาลสงกรานต์ประจำปีนี้ ซึ่งตั้งแต่เช้ามาก็ได้รับความอนุเคราะห์จากครูบาอาจารย์มาทำการเรียนการสอนนะบาลีสัญจร มีตั้งแต่เปรียญธรรม 1 2 แล้วก็เปรียญธรรม 3 4 5 6 ถึง 7 แล้วก็ได้มีพิธีสงกรานต์บรรยากาศสงกรานต์ช่วงเช้าเราก็ได้ทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหาร ตลอดถึงได้ฟังโอวาทธรรมของพระเดชพระคุณพระราชวัชรวิเทศ รองสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาที่ให้กำลังใจแก่นักเรียนบาลี ความเป็นมาของสงกรานต์เนี่ยมีมาตั้งแต่ช้านานโบราณมาแล้ว ถ้าพูดถึงในคติของพราหมณ์ก็จะมีเรื่องของทักกันด้วยราศี แต่ว่าในเรื่องของวัฒนธรรมวิถีตลอดถึงคติชนวิทยาก็จะพูดถึงงานสงกรานต์เนี่ยไปในด้านของการที่ว่าสร้างสรรค์ส่งเสริมประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่มวลชน งานสงกรานต์ที่เมืองไทยเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่นก็จะกลับไปคืนสู่บ้านเกิดเมืองนอน เพื่อที่จะไปสรงน้ำขอศีลขอพรจากมารดาบิดา อย่างนี้เป็นเรื่องของความกตัญญูกตเวทีที่ฝังลึกอยู่ในวิถีคนไทยคนชาวพุทธเรา สงกรานต์จึงมีความสำคัญมาในเรื่องของความกตัญญูและการที่ให้ความเคารพเชิดชูบูชาพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็เป็นเทศกาลแห่งน้ำแล้วก็มีการเคารพกันเรียกว่าเล่นน้ำเนี่ยสนุกสนานในเรื่องของวัฒนธรรม บางคณะบางทีมเนี่ยก็เอาผ้าปุงผ้าป่าเนี่ยไปทอดตามวัดสร้างประโยชน์พระพุทธศาสนา สร้างอนุสรณ์สถานสำคัญส่งเสริมงานพระศาสนาให้มีความรุ่งเรืองมั่นคง อันนี้อีกประการหนึ่ง ในเรื่องของความสำคัญของสงกรานต์นี้ก็มีหลากหลายครูบาอาจารย์ที่ให้เหตุผล การที่เราได้มีโอกาสได้ สักการะบูชาไหว้พระบรมสารีริกธาตุซึ่งก็เป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้านะในเรื่องขององค์แทนก็เป็นเรื่องของการบูชาพระธาตุเจดีย์แล้วก็มีพระปริโภคเจดีย์แล้วอุเทสิกะเจดีย์พระพุทธรูปนี้ก็จัดอยู่ในอุเทสิกะเจดีย์การรดน้ำพระพุทธรูปก็จึงเป็นเรื่องของการเคารพ เช่นเดียวกันกับการเคารพพระบรมสารีริกธาตุก็จัดว่าเป็นพระธาตุเจดีย์ซึ่งเป็นการเคารพพระพุทธเจ้า นั่นก็คือการที่เราจะได้ช่วยกันน้อมรำลึกให้พระพุทธศาสนานี้เกิดความมั่นคงทุกยุคทุกสมัย ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ตั้งจิตตั้งใจมาร่วมบุญสงกรานต์ในวันนี้นะ แม้จะอยู่ไกลตั้งใจแล้วมาถึงแน่นอน แล้วก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นมีความสุข ร่มเย็นเป็นสุขนะ สวัสดีมีชัย โชคดีมีชัย ทุกท่านทุกคน อันนี้คือความปรารถนาดี <laughs> จากทางวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐี ขอขอบคุณทุกท่านที่มางานในวันนี้ ขอจำเริญพร